คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างวิทย์นายช่างประจำสาขาชาญยนต์สาขาธาตุพนมนะคะ นายช่างของเราจะพาดูในส่วนของการทำงานของระบบเรือนไมล์ของตัว PCX 160 โฉม 2022 รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะว่าของเขาเนี่ยแสดงผลอะไรบ้าง แล้วก็สามารถเซตหน้าจอยังไงได้บ้างนะคะในส่วนของตัวระบบกุญแจของ PCX 160 โฉม 2022 นะคะ เป็นกุญแจแบบ Smart Key ใช้คู่กับตัว Smart Controller นะคะ ก็คือตัวระบบ Start ตรงนี้นะคะ นี่ นะคะ ในส่วนของตัว Smart Key แล้วก็ Smart Controller นะคะ ใช้งานด้วยกัน อันนี้ก็จะหรูหราเหมือนรถยนต์เลย ในส่วนของตัวกุญแจมันจะมีให้ 2 ปุ่มนะคะ ก็คือปุ่มแรกนี้ก็คือไว้ใช้ทำอะไรนะคะ
เรียกรถกับสัญญาณกันขโมยครับ
อันนี้ไว้เรียกหารถเวลาที่เราจอดเนาะ
ครับ
อยากรู้ว่ารถเราจอดตรงตำแหน่งไหน
ครับผม ครับ
นะคะ มันจอดหลายคันก็กดปิ๊บตรงนี้เพื่อเรียกหารถนะคะ
ครับ
ตอนนี้กดได้ไหม
ได้ครับผม
จะเป็นเสียงแบบนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือ พอเรากดแล้วเมื่อกี้มันก็จะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็เอาไว้เซตเวลาที่เราจะใช้งานสัญญาณการขโมยนั่นเอง
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ปุ่มที่2คือปุ่มการเปิดปิดใช้งานของระบบกุญแจ
ครับผมหรือภาษาช่างก็เรียกเตาแก๊สถังเตาแก๊ส
ค่ะ ภาษาช่างเรียกว่า
ถัง
เตาแก๊สนะคะ <laughs> โอเคนะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้เนาะในเรื่องของการใช้งาน อย่างตัวนี้หน้าจอมันดับอยู่ถ้าเราจะใช้งานกุญแจอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราต้องกดให้มันเป็นสีเขียวก่อนไหมคะ
คือ
หรือว่าไม่ต้อง
ถูกต้องครับผมก็คือให้เรากดปุ่มด้านล่าง
ด้านล่างเพื่อเปิด
ค้างไว้ครับผม
ให้มันเป็นสีเขียวอันนี้คือใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช้ได้แล้วครับ
ค่ะ แล้วยังไงต่อ
ให้มากดปุ่ม ลงไปให้แถบสีน้ำเงินขึ้นนะครับผม
ค่ะ พอเรากดเปิดสวิตช์กุญแจนะคะ แล้วก็มากดที่ Smart Controller ตัวนี้ ให้มันเป็นสีน้ำเงินหรือว่า Blue Ring นั่นเอง แล้วก็
เปิดสวิตช์
กดมาที่ตำแหน่งขีดตรงนี้ตำแหน่ง I ก็คือเราจะเปิดระบบ สวิตช์กุญแจนั่นเองค่ะ พอเรากดสวิตช์เมื่อกี้นะคะ หน้าปัดเขาก็จะโชว์ทั้งหมดเลยนะคะระบบสัญญาณไฟทุกตัวก็จะสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะกลับมาสู่ในโหมดปกติตรงนี้ การแสดงผลของหน้าจอมีอะไรบ้าง ก็เท่าที่โชว์ตอนนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ แจ้งเวลานะคะ
ใช่ครับผม
เวลาตอนนี้มันปรับได้ทั้งหมด กี่ตัวเลข 12 นะคะ
12ครับผม
เป็นแบบสากลเนาะก็จะเป็น1ถึง12
ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาบ่าย2แล้วก็เวลา1นาที แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแสดงผลในเรื่องของ ความเร็วนะคะกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเป็นความเร็วที่เวลาเราขับเคลื่อนนั่นเอง
ความเร็วครับ ต่อชั่วโมงครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแสดงผลแถบแสดงผลในส่วนของ
เชื้อเพลิง
ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งตอนนี้ เราเติมน้ำมันไว้ 100 บาทนะคะ
100 บาทครับ
อันนี้คือน้ำมันอะไรคะช่าง
แก๊สโซฮอล์95ครับ
อันนี้เติม 95 ให้นะคะ 100 บาทได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ณ สภาวะน้ำมันแพงนะคะ ตอนนี้ เดือนพฤษภาเนาะปี 65 นะคะ
ครับผม
100 บาทได้แค่นี้นะคะ ก็จะให้เห็นว่าแบบน้ำมันที่เราเติมไปเนี่ยอยู่ระดับไหนนะคะ ถ้าเต็มถังมันก็จะมาอยู่ตรงตำแหน่ง F ตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามันใกล้หมดก็จะมาอยู่ตำแหน่ง E ตรงนี้นะคะ ตรงแถบแดงๆ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นอันนี้คือ Average
ครับผม
ค่ะ เป็น Average
เป็น การสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงครับ
เป็นอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง
สิ้นเปลืองของ
ว่ารถคันนี้เนี่ยที่เราขับเนี่ยพฤติกรรมการขับขี่ของเราเนี่ยกินน้ำมันอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้มันสามารถบางท่านก็อาจจะอยากวัดว่า 1 ลิตรวิ่งได้กี่กิโล ก็สามารถวัดได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ได้ครับ
มันสามารถเปลี่ยนได้เนาะว่าเราจะวัดเป็นแบบไหน
ครับผม
แต่อันนี้เรา default เป็น average กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นในส่วนของ total
กิโลเป็นกิโลรวมครับผม
กิโลรวมนะคะว่าวิ่งได้กี่กิโลแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า อันนี้ก็พวกสัญญาณไฟต่างๆเนาะเดี๋ยวลอง
แต่ไฟสูงจะขึ้นอยู่นะ
อันนี้คือไฟเลี้ยวนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวดีมากเลยเนาะเพราะว่ามันโชว์ตรงหน้าจอชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็ป้องกัน การหลงลืมใช่บางทีแบบขับรถมอเตอร์ไซค์ชอบเป็นเนาะเห็นไหมคะในช่าง
การลืมใช่ครับผม ลืมไฟเลี้ยว
ใช่ไม่ปิดไฟเลี้ยวแต่อันนี้คือ
เปิดไฟเลี้ยวครับ
กระแทกตาขนาดนี้ไม่เห็นไม่ได้แล้วนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าจะไฟเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ ป้องกันในเรื่องของการลืมได้อย่างชัดเจนเลย อ่ะและถ้าเกิดเราเผลอเปิดไฟสูงนะคะ
ครับ
ก็จะแสดงผลให้เห็นชัดเจนเช่นกันเนาะว่าแบบ ไฟสูงสว่างอยู่นะนะคะ นี่ก็จะช่วยได้ในแบบช่วยได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของโวลต์แบตเตอรี่ใช่ไหมคะในช่าง แล้วก็ตัวนี้ไฟเตือนระบบหัวฉีดเนาะ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้ามีปัญหามันถึงจะ
ครับกับพริบครับผม
กระพริบเตือนขึ้นมาก็ให้นำรถเข้าศูนย์นะคะอ่ะฝั่งทางนี้มีอะไรนะคะ มีไฟแจ้งเตือนกุญแจนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันจะแจ้งเตือนก็คืออย่างเช่นกุญแจไม่ได้อยู่ใกล้รถเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ idling stop นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้คือโหมดการใช้งานของตัว idling stop หรือระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ที่รอบเดินเบานะคะ ก็คือช่วยให้ประหยัดน้ำมัน
น้ำมันครับผม
นั่นเองแต่ว่ามันจะมีผลกับพวกแรงบิดหน่อยเนาะ แรงออกตัวเวลาที่เราติดไฟแดง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราใช้ idling stop เนี่ย รถมันจะอยู่ในโหมดเดินเบา ก็คือเครื่องจะเงียบไป
ครับ
การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยยังทำงานอยู่ เพียงแต่ว่าเขาจะอยู่ในโหมด standby เสร็จแล้วเนี่ยพอไฟเขียวเราบิดคันเร่งอะค่ะ ตอนนี้แหละเรียกรอบมันจะช้านะคะ หลายคนก็ไม่ชอบใช้นะคะ ก็สามารถกดไม่ใช้ได้เนาะเราเลือกได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี 2 ปุ่มตรงนี้ให้มานะคะ เป็นปุ่ม Set แล้วก็ Select นะคะ ซึ่งเอาไว้สำหรับการตั้งค่าหน้าจอเนาะ
ครับ
ซึ่งลำดับต่อจากนี้เดี๋ยวในช่างวิทย์จะ สาธิตให้เราดูนะคะ ว่ามันสามารถตั้งค่าหน้าจออะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวให้ในช่างวิทย์แนะนำค่ะ